ดอกแคพี่น้อง บานเบิดแล้ว ดอกแคฝรั่ง ดอกแคฝรั่ง อุ้ย เอางานี่งาเดียวเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> อยู่ติดทางเลยนะพี่น้อง ดอกแค ดอกแค ปาดพี่น้องเอ้ย นั่นไง งามคักบ่ ดอกแคฝรั่ง ดอกแคฝรั่งค่ะ ดอกแคฝรั่ง เออ โอ้ย ต้นบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย งามคัก ดอกบานแล้วพี่น้อง บานแล้วค่ะ บานแล้ว ดอกแคฝรั่ง โอ้ย เสียงมิ่ม เสียงเผิ้งบินเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ งามบ่ หมู่เจ้าว่า ดอกแคดิดิพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เป็นคลิปดอกแค โอ้ สิเก็บไปจักหน่อยกันพี่น้อง ปาดที่โถงามคัก เออ คลิปดอกแค นี่ ไปคลิปยาวดอกพี่น้อง เอาคลิปสั้นๆ 3 นาทีพอ อ่ะ ว่าสิมาเก็บดอกแคมันบานเบิดแล้ว แต่ว่าก็สิเอาแน่อยู่ นี่ ปันว่าอันดอกอัน ปันว่าข้าวสารโลดเนาะพี่น้องเนาะ คือข้าวสารบ่ ยามเพิ่นนั่นแหมมึงเนี่ย ดอกงามอีหลีเลย เออ มันเริ่มบานแล้วบัดนี้ เบิ่งอันโตเผิ้งบินเต็มอยู่พี่น้อง เพิ่นมากินอันของอันน้ำหวาน น้ำหวานของบักอัน ดอกแคฝรั่งบักอาคาเซียน เบิ่งต้นนี่บัดนี้พี่น้องเอ้ย ต้นน้อยๆ อ่ะ ต้นน้อยๆ งามคักนะ มีแต่ดอกขาวอกโลกเลย ปาดเถอะ นี่ ต้นน้อยๆ ต้นเดียว นั่นไง หลายคัก โอ้ย มื้อนี้เป็นงานวันพ่อพี่น้องเอ้ย เป็นจัดงาน ป๊าด มึงในขาวเต็มอากลากเลยพี่น้องเอ้ย เออ งามคักบ่ มึงในยายจอยซูมให้มึง เออ หอมกุ้มนั่นอยู่พี่น้องหอมขึ้นน้ำผึ้งอะล่ะ กินมันเนาะ โอ้ยนะ โดนตีก็เพราะโดนตีพี่น้องจ้า แต่ว่านั่น งานวันพ่อเขาจัดงานปาร์ตี้กันอยู่ร้านอาหารพี่น้อง ยายจอยว่าจะไปคนเต็มแล้วเนาะ ปาดงามคัก ดอกอากาศเซียน โอ้ยหอมกินเนื้อกิน <laughs> หอมเนื้อกินปาดงาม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  ปาดมาเมืองความงามของดอกแคฝรั่งบัดนี้พี่น้อง มึงเนี่ย ขาวเต็มอยู่วันว่าเป็นดอกข้าวสารพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย งามคักเอ้ย ขาว เนี่ยมันบานหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปกินกับหวานหวาน อ่ะดอกแคฝรั่งค่ะดอกแคฝรั่ง เอ้ย มันคือบานหมดแล้วพี่น้อง คอยว่าซื้อมาเก็บ ไปลวกกับบองปลาแดก อันนี้มันบานหมดแล้วมาซาโพด ว่าจะเก็บเอาไป ลวกกับบองปลาแดกสันเด้คิดว่า นี่ มาเมืองอันนี้พี่น้องพวกนี้ เมืองเนี่ย ขาวสวยงามเลย น้ำบานแล้ว เพราะว่ามันดอกข้าวสารพี่น้องเอ้ย คือบ่มึงเจ้าว่ามึงเนี่ย มันบานเหรอเอาไปกินนี่หวานนี่แบบนี้มันหวานพี่น้องกินบ่แซ่บปานใดดอก แต่ว่าความงามมัน สะออนสะออนมันงาม หอมก็หอมพี่น้องเอ้ย พอแล้วล่ะเอาซ้ำนี่ล่ะเอาไปลวกกินกับบองปลาแดก คนละคลิปเด้อพี่น้องเด้อกับคลิปตอนออกไปแล้วเนี่ย คนละมือมื้อนี้วันพ่อวันพฤหัสที่29วันพ่อเด้อพี่น้องเด้อ ยายจอยว่าสิไปร้านอาหารบ่ไป บ่ว่างร้านอาหารเต็ม คนจองเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย จอยมาเก็บอันนี้ล่ะ กินกับบองปลาแดกกัน เอาซ้ำนี่พ่อ ซ้ำนี่พ่อพี่น้องจ๋า สวยงามพี่น้องจ๋า สู้ฟิน อยู่ข้างบ้านนี่ล่ะบ่อยู่ไกลเพื่อนน้องเอ้ย ข้างสวนเอาพอแล้วซ้ำนี่ล่ะ พอแล้วค่ะ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่มาเบิ่งคลิปยายจ่อยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ ไป สอนบ้านเฮาเนาะเก็บไปขายเนาะ บ้านนี้เพิ่นบ่กินบัดนี้พี่น้องเอ้ยกินแต่คนไทย กินบ่เป็น นี่ เป็นแถวอยู่พี่น้องนี่ ข้างเฮียนยายจอยนี่ล่ะ ย่างมาบ่ถึง50 เมตร บ่ได้ไปย่างไกลปานนั้น มึงเนี่ยออกเป็นพวงเป็นพวงอยู่พี่น้องเอ้ยสอนคักแต่ว่าเพิ่นหวานแล้วนะเพิ่นเฒ่าแล้ว บัดนี้เพิ่นก็สิออกยอดตัวบัดนี้ใบนี้โลนแล้วเพิ่นออกยอดนี่บัดนี้พี่น้องเอ้ย จากช่องอีสานฝรั่งนำเสนอดอกแคฝรั่งค่ะ